สวัสดีครับผมวัฒนยูมันสุโชติครับเป็นประธานหลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับแล้วก็ปกครองท้องถิ่นผมขออนุญาตเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นสาขาปกครองท้องถิ่นแล้วกัน
รัฐประ ของท้องถิ่นครับ
นะครับเนาะก็คือว่า1เลยค่าเทอมถูก
ค่าเทอมถูก
ค่าเทอมถูกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสาขาทุกสาขาในวิทยาลัยชุมชนเนี่ยนะครับก็
ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะครับไม่เกิน 1,000 บาทอยู่ที่ประมาณ
ไม่ถึง800
800เราเปรียบเทียบกับเราไปเรียนในรัฐ เขาเรียกว่าสถาบันอื่นนะครับเนาะก็อาจจะ
ครับ ครับ
แพงกว่านี้นะครับแต่ว่า
แพงกว่านี้แพงแน่นอนครับเราเก็บหน่วยกิตละ25
แพง
บาทอาจารย์
25 บาทครับต่อ
ไม่ มีค่าหน่วยกิตใน ระดับอุดมศึกษาไหนถูกเท่ากับวิทยาลัยชุมชน
ถูกก็ที่เราแล้วอันที่2เนี่ยครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจัดการศึกษาตามความต้องการของผู้เรียน
ครับ
ก็คือว่าเรามีหน่วยจัดที่ค่อนข้างกระจายหลากหลายไปในจังหวัดสงขลาของมีตอนนี้เราจัดการศึกษาอยู่ทั้งหมดขอตัวนี้หนึ่งศูนย์การจัดการเรียนการสอนก็คือ 1ที่ศูนย์ใหญ่เลยสุดก็คือศูนย์แม่ก็คือที่เทพานะครับและก็ศูนย์ที่2เรา
ครับ ครับ คือเทพา
ไป
ขยับไปที่หาดใหญ่
ขยับไปหาดใหญ่และก็ศูนย์ที่3ก็ขยับไปทางฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งไหน
พัทลุงกัน
พัทลุงติดขอบพัทลุงไปเก็บใช่ครับก็คืออำเภอควนเนียงนะครับอีกศูนย์หนึ่งที่จะเปิดในปี6ก็คือขยับมาในเมืองหน่อยนี้เราจะไปเปิดที่สงขลา
ครับ ครับ อาจารย์เอาที่ไหนก่อน อ๋อเอาที่สงขลาก่อน
กำลังจะเปิดใหม่ก่อนดีกว่าที่
ก็สงขลาก่อน
โรงเรียนอะไรนะครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้นะ
วัดป้อมเหมือนกัน
โรงเรียนวัดป้อม
วัดป้อมเทศบาล5โรงเรียนเทศบาล 5
วัดหัวป้อมนอก วัดหัวป้อมนอกเนี่ยครับ
วัดป้อมเนาะ วัดป้อมเนาะ
เป็นวัดหัวป้อมนอกนะครับเป็นศูนย์ใหม่ที่เราจะไปเปิด
ลุ้นอยู่ก่อนอาจารย์
ลุ้นอยู่ว่า จะเปิดที่นี่แต่ว่าก็คือเปิดแน่ในโซนนี้นะครับ
ครับ
และก็ยังมีหน่วยจัดที่ยังจัดการศึกษาอยู่ในบางหน่วยอย่างเช่น
ครับ
ของอำเภอสะเดาเนี่ยเราจะจัด ของปี63ยังมีอยู่นักศึกษารหัส 63ยังมีอยู่ครับแล้วก็
อย่างนี้ใช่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  แต่ว่าร้อยแล้วอาจารย์เนี่ยต้องคนสะเดานี่ต้องช่วยแชร์อาจารย์
ต้องช่วยแชร์กันเนาะนะครับ
เพราะมัน คืออย่างนี้อาจารย์มันหายไปมันก็ฟื้นได้อาจารย์
ฟื้นได้ครับ
ฟื้นได้ถ้ามีคนอยู่ฟื้นได้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือสทิงพระเนี่ยครับฝั่งทะเลฝั่งทะเลสาบฝั่งนู้นเนาะก็จะมีสทิงพระอยู่ก็ยังมีนักศึกษารหัส64 กับ65อยู่
จริง ครับ ก็ โอเค ครับ
ก็คือเรามีการกระจายหน่วยจัดเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยครับ
มันเป็นสาขายอดฮิตด้วยอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราจัดการศึกษาในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับวันหยุดแหละวันหยุด
นะครับ ใช่วันหยุดครับ แล้วก็หลักสูตรใหม่เราปรับจาก3ปีเนี่ยให้น้อยลง ถูกต้องไหมครับก็คือว่าจากที่เราเรียนประมาณ3ปีแล้วก็ปรับ
ใช่ใช่ ครับ
ให้เหลือ2ปีครึ่ง
ครับ
และก็อันที่3นะครับทำไมถึงต้องเรียนสาขานี้ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจัดการศึกษาบนคุณภาพของหลักสูตร
ครับ
ก็คือ กระบวนการทำไมถึงบอกว่ามีคุณภาพก็คือว่าเรามีการประเมินนะครับคุณภาพภายในหรือว่าเป็นตัวชี้วัดว่า
อืม ใช่
เราจัดการศึกษาเนี่ยไม่ใช่แบบ จัดแบบ
อืม
เขาเรียกไง ไม่มีคุณภาพ
ผ่านผ่านให้พ้น
ปันพันไม่ใช่
ให้พ้นผ่านอย่างเงี้ย
เรามีการประเมินคุณภาพหลักสูตรทุกๆปีนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ที่มาสอน
ทุกปีครับ ครับ
มันมีความแตกต่างครับกับ
อืม
ในสถาบันอุดมศึกษาอื่นก็คือ
ครับ
คนที่มาสอนเนี่ย
อืม
นอกจากจะต้องจบปริญญาโทแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ ครับ
ในท้องถิ่นที่มีคุณสมบัติตรงกับในรายวิชานั้นๆ
อืม อืมครับ
คอนเซปต์สำหรับผมเองในการพัฒนานักศึกษาพัฒนาตัวชุมชนก็คือว่าผม
ครับ ใช่
จะใช้คำว่าการพัฒนาในทุกมิติต้องอยู่บนพื้นฐานการเปลี่ยนแปลง
อ่า
มีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว โมเดลนะครับที่อาจจะมาแชร์กันวันนี้ว่าเป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่า
อ่าครับ อืม
ตัวเลือกหนึ่งที่จะมาเรียนสาขาวิชา
ใช่ใช่
ปกครองท้องถิ่นก็ change ครับ
change อ๋อ change
change ก็คือตัว C ตัวแรกก็คือตัว character
อ่า change ใช่ไหมอาจารย์
ครับ character ก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนในเรื่องของบุคลิกภาพก่อนเหมือนที่ผมบอกตะกี้ว่าเราต้องเปลี่ยนจากภายใน
อืม อืม
พอภายในเปลี่ยนภายนอกก็เปลี่ยนเราจะ เสริมสร้างอันดับแรกเลยการเป็นนักปกครองท้องถิ่นเนี่ยคุณต้องมีภาวะผู้นำซึ่งมันจะสอดคล้องกับตัวหลักสูตรที่เราเพิ่งพัฒนาไป
อืม อ่า
ก็คือเขาจะใช้คำว่า OBE ก็คือ Outcome Based Education
อ่า
อันที่สองก็คือว่าเราเป็นตัว H นะครับ H ก็คือ
อ่า
H Human
อาจารย์ทวนไปอาจารย์
C ก็คือ Character A N G E ตัวที่
CHANGE
2 ก็คือตัว H ก็คือ Human Capital ก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความสามารถหรือว่ามีทุนมนุษย์ที่อยู่ในตัวเนี่ย
อืม
ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้ว
เออ
ดึงทุนของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมารวมกันเพื่อเป็นคุณภาพของสาขาปกครองท้องถิ่น
อืม
และก็ตัวที่3นะครับเขาเรียกว่า ability
เป็นความสามารถ
ถูกต้องก็เรียกว่าความสามารถหรือว่าเป็นศักยภาพของแต่ละคน
อ่า ศักยภาพ อ่า
ตัวที่ 4 ตัวที่
ตัวที่สี่ N และ
4 อันนี้ตัว N ละ
ก็ N และ
ตัว N นี่มันเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในภาวะปัจจุบันที่มันเปลี่ยน
อ่า อะไรกัน
New normal
New normal โอ้โอ้ New normal เลย กัน
New normal ก็คือการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตวิถีใหม่ โลกมันมีมือถือมีคอมพิวเต่อร์
ใช
มีเทคโนโลยีมีระบบ
ใช่ ใช่
AI เนี่ยเราก็
ใช่
ให้เด็กไปศึกษา เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่มันเรียนรู้ตลอดชีวิตได้
ใช่ ใช่อย่างเช่นคลิปวันนี้ก็ดูย้อนหลังได้
อีกตัวหนึ่งอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยที่ เด็กสาขาปกครองท้องถิ่นนะครับจะต้องมีคือ
อาจารย์ CHANG ตัวนี้นะ
A N G ใกล้ๆจบแล้วก็คือว่าตัวเขาเรียกว่า good students มันจะมีแนวคิดอันหนึงก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยกระบวนการจัดเรียนการสอนเนี่ยเราเน้นเด็กเก่ง ก่อนเด็กดีใช่ไหมครับถูกไหมสอนให้เด็กเก่งก่อนแล้วก็จะดี
อ่าอ่าอ่า ได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งเงี้ยเด็กได้ที่หนึ่งแต่ว่า
อันนี้คือเด็กเด็กดีในความคิดของครูสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยต้องปรับ
อ่าเออ
mindset หรือปรับวิธีคิดก็คือว่าเราต้องสอนให้เด็กดีก่อน
ใช่ใช่ใช่ เด็กดีก่อน
พอเด็กดีเสร็จปั๊บเด็กก็จะเก่งเอง
อีกตัวนึงอาจารย์มีอีกตัวหนึ่ง
สุดท้ายแล้วครับก็คือจะใช้คำว่า EQ
EQ
แต่ก่อนเหมือนที่บอกเขาใช้แค่เฉพาะ IQ ถูกไหมในเรื่องของความเก่ง
อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนที่บอกว่า
อ่าใช่
EQ เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่
A E Emotion
Emotional นะครับคือความฉลาดทางด้านอารมณ์
อ่า
ไม่ใช่มาเรียนแล้วมาต้องมาภาวะเคร่งเครียด
อ่า
อย่างเงี้ยเรามีกิจกรรมที่จะพัฒนาในเรื่องของนักศึกษาพัฒนาในเรื่องของผู้เรียนเนี่ยเยอะแยะมากมาย
อืม อืม ครับ
แล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับฝ่ายกิจการนักศึกษาอีก
อ่าอ่า
ถูกต้องไหมครับก็คือจริงๆไอตัว EQ เนี่ยคือความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับทักษะชีวิต
ถ้า จบแล้วนะเจ๊ง
ในตัวโมเดล Change นะครับก็คือ
เจ๊ง
CHANGE นะครับอันนี้แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ
นะครับน้ำจิ้มที่
พอจะสนใจกันหรือยังแล้ว เด็กจบภายใน2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
หลังจากนั้นเด็กไปไหนต่อ
ไปต่อยอด ไปไหนต่อนะครับ มาอย่างนี้
เอาเป็นเขาทำงานจัง
ถ้าทำงานอยู่ต้องถามว่าทำงานอยู่ ในอาชีพอะไรหรือว่าในฐานะอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดเขาเป็นเหมือนล่าสุด
ครับ
คลาสที่ผมสอนเนี่ยเขาเป็นครูปฐมวัยเขาเป็นครูปฐมวัยแล้ว
อ่า อ่า
แต่เขามีเป้าหมายในชีวิตว่าเขาจะต้องไปเป็นพนักงานในปกครองในเทศบาลในอบต.เขาก็ไม่ได้ปกครองท้องถิ่นเพื่อที่จะไปต่อยอดเอาไปสอบได้อย่างเงี้ย
ต้องสนิทนะ ของเรา อ่า อ่าครับอืม
ก็ อาวุธอนุปริญญาเนี่ยไปสอบเป็นท้องถิ่นหรือไปสอบกพพื้นฐานที่เขาเปิดสอบโดยปกติอันนี้คือสามารถใช้ได้เลย
อ่า แต่ว่าต้องสอบกพให้ได้ด้วยนะ
ใช่ต้องสอบกพให้ได้
คือแยกกัน
แยกกันแยก
คิดนิดนึงแยกกันคิดนิดนึงคือเราได้วุฒิอนุเพื่อที่จะไปต่อยอดเกี่ยวกับราชการแต่หมายความว่ากพวิชาสอบกพคุณต้องไปแยกทำเอาเอง
ถูกต้องครับคือเรามีเขาเรียกว่ามีตั๋วที่จะไปยื่นสอบ
อ่า มีตัว มันมีอยู่สองตัวแล้วเราได้มาหนึ่งตัวแล้วไอ้ตัวหนึ่งท่านก็ต้องเอาเอง
อ่า อ่า ใช่ อีกอันหนึงก็คือว่าต่อยอดก็คือไปศึกษาต่อ
ครับ
อันนี้สำคัญเลยก็คือ
อืม
เหตุผลที่ปรับหลักสูตรใหม่ให้มันชื่อมันสอดคล้องก็ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่เราส่งต่อไปเรียนก็คือเขาจะไปเรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์
อืม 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 อืมรปส
รปสรปสนั่นเองเราก็เลยปรับ
รปสนี่มันเปิดจนถึงระดับปริญญาโทอาจารย์นะ
เอกครับ
อีกแล้วใช่ไหมอาจารย์
เอกครับเอกใครสามารถไปถึงเอกได้เอกครับแต่ว่ามัน
อ่า ก็คือจบจากวิทยาชุมชนแล้วก็ไปต่อรปสจบปตรีแล้วก็ไปปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเออ
โทปริญญาเอก บางคนทำงานในหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้อง
อืม
กับสาขาปกครองเขาก็มาเรียน
ก็คนที่ทำงานในเทศบาลนะเทศบาลอบตเนี่ยต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วท่านที่ฟังเนี่ยต้องมาแล้ว
ใช่ส่วนใหญ่ ต้องมาแล้วนะครับต้องมาแล้วนะครับ
<laughs> ต้องมาแล้ว เออ
หรือบางท่านเนี่ย เป็นคนทำงานในชุมชนที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเหมือนสาขาผมเนี่ยก็จะมีอสมด้วยตอนแรกนะมาเรียนเพื่อไปเป็นวิทยากรเพราะว่าเราสอนใน เขาเรียกว่าบุคลิกภาพที่มันเป็นต้องมี
อ่ามันปีหนึ่งอะปีหนึ่งภาวะผู้นำอาจารย์นะ
ถูกต้องถูกต้องคุณต้องกล้า
ไม่อาจารย์ท่านมองในแง่ของเคสกรณีเนี้ยอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ภาวะผู้นำในอสมอีกทีหนึ่ง
งาน ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมเป็นอสมแล้วก็ไปเป็นภาวะผู้นำในอสมก็เป็นผู้นำอสม
ใช่ ถูกต้อง บางคนถามว่า
เออ
หนูมาเรียนปกครองท้องถิ่นเนี่ยไปทำอะไรอยากไปเปิดธุรกิจส่วนตัว
แบบไหนล่ะอาจารย์นี่มันดูขัดแย้งอาจารย์
มันดูขัดแย้งกันใช่ไหม
มันอยู่คนละฝั่งอาจารย์นะ
มันอยู่กับฟังแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนปกครองท้องถิ่นเนี่ยคุณต้องรู้ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์
เออ อ๋อวิชาการบริหาร
การบริหารอีกเรา
เออ
ไม่ได้ไปในแนวของบริหารธุรกิจแต่เรา
อ่า
ไปในเชิงบริหารรัฐกิจก็คือว่า
อ๋อมันเป็นทฤษฎีบริหารมันก็มีทฤษฎีบริหารที่เกี่ยวกับอาจารย์
การจัดการองค์กร
market มา
การจัดการองค์กรทฤษฎีองค์กรการวางแผนทุกอย่างเนี่ย
การองค์กรอ่า อ่า ใช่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 
จริงๆถามว่าเรียนปกครองแล้วไปทำงานในภาคธุรกิจภาคเอกชนได้ไหม
เออเออ
ได้
เออ
สังเกตง่ายๆเลยเวลาเปิดสอบ
ครับ
สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
เปิดเกือบทุกสนาม
อืม
เปิดเกือบทุกสนามเลยเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเราสามารถไปอยู่ในเกือบ
ครับ อืม อ่า
ทุกอนูได้สับปกครองไปทำธุรการได้ไหม
เนี่ยสอบท้องถิ่นสอบท้องถิ่นปีหน้านี่
ได้ เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่ง
เปิดแน่นอน แต่ว่าแต่ต้องมาให้จบก่อนเลย
ให้จบก่อน
ใช่ไหมไอ้รุ่นพี่ที่จบแล้วอ่านเตรียมเลย มันจะมีแบบ เวลาผมเจอใครที่เขาจบม.6 ยานแต่เขาพอมีอายุเนี่ยก็พยายามชวนว่ามาเรียนปกครองกันทีนี้มันจะมีคำหนึ่งที่เขาติดอยู่มันเป็นคำคัดค้านอยู่คือว่า
อ่าฮะ ว่า
เขาไม่เบื่อจะเรียนแล้ว
เบื่อจะเรียนแล้ว
อืม
ไอ้คำว่า
มันอาจจะเป็นเหตุผลว่าบางทีเขา มาดูแล้วมันมีแต่รุ่นน้องอาจารย์แล้วเขาแบบอายุประมาณว่าเออพอมีอายุอ่ะ
อืม เออ
อาจารย์จะแก้ข้อคัดค้านยังไง
มันมีกรณีตัวอย่างคือได้สัมผัสกับปอจิ
อืม
อายุ70กว่าปี
ครับ
ผมถามว่าคนอายุ70กว่ามาเรียนทำไม
อืม
เขาไม่มีคำว่าเบื่อเขาแต่งตัวด้วยชุดนักศึกษาเรียบร้อยผูกไทแต่งตัวสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วผมก็ถามว่า
อืม เขาพูดไทยชัดไหมอาจารย์ปอจีเนี่ย
พูดไทยได้แต่ไม่ชัดไม่ชัดมาก
อ่า
ไม่ชัดมากแต่ก็คือสามารถสื่อสารได้
เออ เรียนในสาขาปกครองท้องถิ่นอาจารย์
ปกครองท้องถิ่นครับ
อ่าอ่าอืมอืม
ปจีบอกว่า มาเรียนเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองเขามาเรียนเพื่อเอาสังคมและเครือข่าย
อื มใช่
นักปกครองอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเครือข่ายนั่นเองต้องสำคัญอย่างยิ่งเลย
ครับ ใช่ใช่
เวลาเราสมมติว่าขับรถไปแล้วยางรั่วเนี่ย
อ่าแน่นอนเนี่ยผมกำลังจะ
ถูกต้องไหมครับ อืม
ใช่ใช่อาจารย์เรื่องนี้สำคัญนะ
สำคัญครับ
มีพรรคพวกไว้ต่างแดนต่างถิ่นบ้างอย่างนี้กันนะเนี่ยบางคนเจอเพื่อนเป็นทนายมีปัญหา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ไหมมีเพื่อนเป็นทนายมีเพื่อนเป็นตำรวจ มีเพื่อนเป็นทหาร
ทหาร อส
อส
แม่บ้าน
แม่บ้าน
ช่างเสริมสวย
อ่า
อะไรอีกอย่างของผมอสม
อสม โตอิหมัม
ลองอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยครับก็มาเรียนที่วิทยาลัยชุมชน
ครับ อืม อืม
ถ้าเกิดบอกปกครองอาจจะไม่ตอบโจทย์เนี่ยก็อาจเรียนสาขาอื่นก็ได้เรามีหลากหลายสาขาวิชาเนี่ยครับแล้วก็เหมือนที่บอกว่าทุกหลักสูตรของเราไม่ว่าจะสาขาอื่น
ครับ ก็ได้อ่า อืม ครับ ครับ
เราผ่านคุณภาพหลักสูตรแล้วก็คนสอนของเรามีคุณภาพมีคำถามไหมครับมา
ครับ มีคำถามไหมเห็นมี
ได้
เทียบตรงต่อปอตรีได้ไหม
เทียบโอนต่อป.ตรีได้ไหมก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนสมมติไม่ใช่สมมติแหละมันเป็นเรื่องจริงเราไปเรียนราชภัฏ
อืม อืมอืม
ยะลา
ครับ
เราก็สามารถเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยครับไปเรียนต่อก็จะใช้เวลาเรียนต่อประมาณ1
อืม
ปีครึ่ง
หนึ่งปีครึ่ง
1 ปีครึ่งเนี่ยครับก็จบปริญญาตรีตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรีนะปริญญาโทแล้วด้วย
หนึ่งปีครึ่ง ก็ ใช่ เอ อเอออย่าดูแล้ว
ใช่ครับไปต่อได้
เออ
มหาลัยที่รับเทียบโอนในระดับปริญญาตรีก็คือมี มี
ราชภัฏยะลามีสงขลามี
ราชภัฏนะครับยะลา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ด้วย
ครับแล้วก็มอทักษิณ
มาตัดสินด้วย
ครับแล้วก็รวมไปถึงรามคำแหง
รามคำแหง
รามคำแหงนี่อาจจะได้เทียบโอนได้น้อยกว่าฝั่งที่เราไปทำ MOU
ไปเรียนภาคสมทบหรือภาคปกติจัง
เอาว่าดี ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วครับ
อ๋อสอน แต่ว่าอาจจะแบกค่าเทอมนิดนึงนะ
ใช่ครับก็
แต่ว่าระยะเวลามันน้อยลงครับ
เหมือนกันนะ
ก็เรียนของเรา2 ปีครึ่งเรียนที่นู่นอีกปีครึ่งก็4 ปีเท่าเพื่อนอยู่ดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายจะลดลงนะ
สี่ปีถ้าเพื่อนอยู่ดี ลด ลงครึ่งครึ่งเลยครับ
ลดลง แล้วก็ระยะเวลาก็ลดลงมากเพราะเรียนเสาร์อาทิตย์นุ่นเพื่อนเขาเรียนจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ใช่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์
เราก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝาก
ฝากโปสเตอร์อาจารย์
โอเค
โอเคเอาวันนี้แค่นี้อาจารย์นะครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ